สวัสดีครับ ผมชื่อนายพันธ์อาด ดาทา รหัสนักศึกษา B6617622 นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Preliminary Unit Operation and Process นะครับ Preliminary Unit Operation and Process นะครับ โดยจะแบ่งออก 2 ประเภทก็คือ Water Supply Process แล้วก็ Wastewater Treatment Process นะครับ ก็คือจะเป็นของส่วนของน้ำผิวดินแล้วก็น้ำเสียชุมชนนะครับ โดยอันแรกเราจะมาพูดถึงก็คือ screening นะครับ ก็คือตะแกรงนั่นเอง โดยตะแกรงจะมีอยู่ 2 แบบก็คือตะแกรงหยาบแล้วก็ตะแกรงละเอียดนะครับ โดยตะแกรงหยาบจะป้องกันขยะชิ้นใหญ่ เช่นกิ่งไม้ท่อนไม้ มักมีช่องตะแกรงกว้าง 3 นิ้วหรือ 75มิลลิเมตรนะครับ ควรมีกลไกในการดึงเข้าออกของขยะออกจากซี่ตะแกรงด้วยนะครับ แล้วก็ตะแกรงละเอียดนั้นจะมักติดตั้งหลังจาก coarse screen นะครับ ใช้ดักขยะชิ้นเล็ก เช่นพวกกิ่งไม้ใบไม้ปลาเล็กๆนะครับ มักมีช่องตะแกรงขนาด 3 ส่วน 8 นะครับ หรือ 10ถึง13มิลลิเมตรนั่นเอง ต่อมาก็คือ presedimentation นะครับ ก็คือน้ำผิวดินหรือจากแม่น้ำมักมีความขุ่นหรือโคลิฟอร์มนะครับ ซึ่งต้องทำการตกตะกอนบางส่วนออกไปก่อน ถังตกตะกอนขั้นต้นจึงมักเป็นถังคอนกรีตสำหรับพักน้ำให้มีเวลาในการตกตะกอนนะครับ ซึ่งก้นถังเป็นร่องลึกหรือมี hopper shape นะครับ เพื่อให้สามารถกำจัดตะกอนออกจากถังได้ง่าย กรณีน้ำขุ่นปานกลางหรือน้อยกว่า 10,000 NTU นะครับ ก็ detention time ประมาณ0ถึง5ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ overflow rate นะครับ หรือ surface loading นะครับ อยู่ที่ประมาณ 40.7 ถึง 122 มิลลิเมตร per day m กำลังสองนะครับ ส่วนกรณีความขุ่นสูงมากกว่า 10,000 NUT นะครับ และมีโคลิฟอร์มสูงถึง 5,000 count ต่อ 100 ml นะครับ อาจต้องใช้ detention time สูงถึง 30 ถึง 60 วันนะครับ ประสิทธิภาพในการบำบัดโคลิฟอร์มอยู่ที่ประมาณ 80-90%ต่อมาก็คือ aeration นะครับ คือในขั้นตอน preliminary การ aeration คือการไล่ก๊าซนะครับ พวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซมีเทนนะครับ โดยกำจัด Fe แล้วก็กำจัดเหล็กแล้วก็แมกนีเซียมในน้ำใต้ดินนะครับ โดยถูกออกซิไดซ์ให้ตกผลึกนะครับ ส่วนกรณีน้ำขุ่นปานกลางหรือน้อยกว่า 10,000 NTU นะครับ detention time จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะครับ overflow rate หรือ surface loading อยู่ที่ประมาณ 40.7 ถึง 122 ลูกบาศก์เมตรต่อวันด้วยนะครับ ส่วนกรณีความขุ่นสูงมากกว่า 10,000 NTU นะครับ และมีโคลิฟอร์มสูงถึง 5,000 เขาต่อ 100 ml นะครับ อาจต้องใช้ detention time สูงถึง 30-60 วันนะครับ ประสิทธิภาพในการบำบัดโคลิฟอร์มอยู่ที่ประมาณ 80-90%ครับ แล้วก็ชนิดการทำ aeration นะครับ ก็มีอยู่ 4 ประเภทก็คือgravity aerator นะครับ spray aerator diffuse aerator system นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ mechanical aerator นะครับ โดย aeration ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณ 4 แบบนะครับ คือแบบแรกแบบขั้นบันไดนะครับ cascading นะครับ ควรยกระดับน้ำเริ่มต้นอยู่ที่ให้ความสูงอยู่ที่ 0.9 ถึง 3 เมตรนะครับ แล้วก็ควรมีตะข่ายหรือกรงปิดเพื่อป้องกันนกแมลงด้วย ส่วนแบบที่ 2 ก็คือแบบ tray หรือถาดหลายชั้นนะครับ โดยแต่ละชั้นจะหนาอยู่ที่ประมาณ 200ถึง300มิลลิเมตรนะครับ ในแต่ละชั้นจะมีเซรามิกหรือหินเป็นตัวกลาง โดยเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 50ถึง150มิลลิเมตรนะครับ แต่ละชั้นจะห่างกันอยู่ที่ 0.5 เมตร ส่วน hydraulic loading อยู่ที่ประมาณ 40ถึง200 ลิตรต่อนาทีครับ ส่วนแบบที่ 4 ก็คือแบบ spray nozzle นะครับ ต้องมี head และพื้นที่เพียงพออยู่ที่ประมาณ 70ถึง140 kp ด้วยนะครับ nozzle orifice ทั่วไปขนาดอยู่ที่ประมาณ 24มิลลิเมตรได้ ส่วน flow rate อยู่ที่ประมาณ 600เอ้ย265 ลิตรต่อนาทีนะครับ ที่ head เท่ากับ 70 kp ส่วนแบบสุดท้ายก็คือแบบ diffuse compressed air tank นะครับ โดยมักใช้ในการเติมอากาศสำหรับน้ำเสีย ความลึกอยู่ที่ประมาณ 9-15 ฟุตนะครับ โดยมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 10-30 ฟุตด้วย ส่วน diffuser จะติดตั้งอยู่ที่ก้นถัง โดยใช้ air flow อยู่ที่ประมาณ 0.005 ถึง 0.2 ลูกบาศก์ฟุต per แกลนะครับ ส่วนการเติมอากาศแบบนี้จะมักมีประสิทธิภาพสูงเนื่องจากมี contact time สูงกว่าแบบอื่นๆครับ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ wastewater treatment process นะครับ คือส่วนของน้ำเสียชุมชนนะครับ โดยส่วนแรกจะพูดถึงของ screening and shredding นะครับ โดยอุปกรณ์นี้มักใช้ในกับน้ำเสียชุมชน น้ำเสียอุตสาหกรรม ใช้ในการกำจัดของแข็งขนาดใหญ่นะครับ เช่นกิ่งไม้ ชิ้นส่วนพลาสติกเศษผ้า มีทั้งแบบ screen แบบ manual แล้วก็สกรีนที่มีกลไกในการกำจัดขยะออกจากตะแกรงนะครับ Manual screening นะครับซี่ตะแกรงควรห่างกันอยู่ที่ประมาณ 25-50มิลลิเมตรและติดตั้งเอียงประมาณที่ 30-45 องศาจากแนวราบนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นของ mechanical screening นะครับ โดยซี่ตะแกรงควรห่างกันอยู่ที่ประมาณ1ส่วน2ถึง 1 นะครับ และติดตั้งเอียงอยู่ที่ประมาณ 45-90 องศาจากแนวราบนะครับ ปกติเขาจะใช้ 60 องศานะครับ แต่ว่าตามมาตรฐานเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 45-90 องศานะครับแล้วก็ตั้งเวลาในการทำความสะอาด หรือเมื่อ head มากกว่า 2 นะครับ 2 นิ้ว แล้วก็ควรมี bar screen ที่สะอาดอยู่เหนือขึ้นไป 0.6 เมตรด้วย เพื่อให้เกิดการไหลแบบคงที่นะครับ ความเร็วการไหลหน้าสกรีนประมาณอยู่ที่ประมาณ 1.5 ฟุตต่อวินาทีนะครับ เพื่อป้องกันการตกตะกอนของขยะ ความเร็วไหลผ่านสกรีนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2 ฟุตต่อวินาทีนะครับ โดยจะน้อยกว่า velocity แล้วก็น้อยกว่า 3 ฟุตต่อวินาทีด้วย ในการติดตั้งควรมีอย่างน้อย 2 ระบบ โดยมีสำรองไว้ 1 ระบบ อาจเป็น 1 mechanical หรือ 1 manual นะครับ โดยสูตรการคำนวณของ screening and shredding นะครับ ก็คือ head loss เท่ากับ VB ยกกำลังสองลบ VA ยกกำลังสองส่วนด้วย 2G คูณด้วย 1 ส่วน 0.7 นะครับ ต่อมาเราจะพูดถึงของ grit removal นะครับ grit removal มักใช้กับน้ำเสียหรืออาจใช้ในน้ำเสียอุตสาหกรรมนะครับ ใช้ในการดักกรวดทรายหรืออนุภาคที่หนัก เช่นพวกเปลือกไข่ เศษกระดูก เม็ดกาแฟ วัตถุประสงค์ของ grit removal นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มเสียหายในยูนิตถัดไป ป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมของตะกอนในถังเติมอากาศนะครับ แล้วก็ป้องกันการอุดตันในเส้นท่อด้วย ประเภทของถังนะครับ จะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ แบบน้ำไหลแนวนอนนะครับ horizontal velocity settling chamber นะครับ แบบนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบการเติมอากาศนะครับ area grit chamber นะครับ โดยแบบแรกก็คือแบบน้ำไหลแนวนอนนะครับ โดยจะใช้ความเร็วประมาณอยู่ที่ 0.3 เมตรต่อวินาทีนะครับ เป็นความเร็วที่มากพอที่จะพัดตะกอนอินทรีย์แขวนลอยได้ แต่ไม่มากพอที่จะทำให้กรวดทรายที่ตกตะกอนแล้วฟุ้งไปกับน้ำได้นะครับ ความเร็วในการตกตะกอนต้องมากกว่าของน้ำด้วย โดยจะมีสูตรการคำนวณคือเมื่อต้องการหาเวลานะครับ จะเท่ากับ h ส่วนด้วย vs นะครับ แล้วก็หากต้องการคำนวณความยาวถังนะครับ ก็คือ L เท่ากับ V คูณ T นะครับ โดย grit removal นะครับ การวัดอัตราการไหลของน้ำเสียเข้าสู่ระบบด้วย weir นะครับ มักใช้ติดตั้งหลัง grit chamber นะครับ ก่อนเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย โดยจะมีสี่แบบก็คือ partial flume proportional weir V notch weir Rectangular weir มีทั้งหมด 4 แบบครับ ในแบบของ partial flume นะครับหรือ free flowing นะครับสำหรับของ throat น้อยกว่า 300 มิลลิเมตรนะครับ จะใช้สูตรคือ Q เท่ากับ CWH A ยกกำลัง 1.5 นะครับ ส่วน partial flume สำหรับ throat มากกว่า 300 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ HB ส่วนด้วย HA น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.7 นะครับ ให้ใช้สูตรของ Q เท่ากับ CKH 1 นะครับ อันต่อมาก็คือของ area grid chamber นะครับ คือการกำจัดกรดทรายด้วยถังเติมอากาศนะครับ ถังอาจเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจัตุรัสหรือวงกลมก็ได้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้กับ plant ขนาดกลางใหญ่นะครับ ส่วนจัตุรัสและวงกลมเหมาะสำหรับ plant ขนาดเล็กนะครับ ต่อมาก็คือส่วนของ flow equalization หรือถังปรับสมดุลนะครับ เป็น unit หลังจาก screen แล้วก็ grid chamber นะครับ จุดประสงค์ของถังปรับสมดุลนั้นเพื่อให้น้ำเข้าระบบด้วยอัตราการไหลคงที่ และมีค่าคุณภาพน้ำคงที่ด้วย โดยรองรับลักษณะน้ำเสียที่เข้าระบบแตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับ ลดความแปรปรวนของอัตราการไหลด้วย ไหลมากบวกไหลน้อยคือไหลคงที่นะครับ แล้วก็เข้มข้นบวกเจือจางจะเท่ากับมีความค่าเป็นกลางครับ แล้วก็กรดบวกด่างนะครับ ก็คือกลางเหมือนกัน Equalization tank นะครับ จะช่วยให้ระบบมีขนาดเล็กลง เนื่องจากอัตราการไหลจะเป็นอัตราการไหลเฉลี่ย มักมีการเติมอากาศเพื่อให้เกิดการผสมเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ไม่เกิดภาวะของ anaerobic ด้วยนะครับ ปริมาตรของ equalization tank นะครับ สามารถหาจากของ hydrograph ของ Hourly flow rate throughout the day นะครับ โดยการหาเส้น Q average นะครับ พื้นที่เหนือ Q average นะครับ หรือพื้นที่ใต้กราฟนะครับ คือปริมาณของ equalization tank ที่ต้องใช้นะครับ และสุดท้ายก็คือของ neutralization นะครับ คือน้ำเสียอุตสาหกรรมมักเป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ ดังนั้นการที่มี neutralization unit นะครับ จะช่วยปรับค่า pH ก่อนเข้าระบบบำบัดได้ทำให้น้ำที่จะเข้าสู่ระบบบำบัดนั้นมีค่า pH ที่เหมาะสมกับ unit ถัดไป หาก unit ถัดไปเป็น biological process นะครับ ค่า pH ที่เหมาะสมคงที่ประมาณ 6.5 ถึง 9 นะครับ ช่วยให้ประหยัดค่าสารเคมีในการบำบัดระบบถัดไปได้ด้วย หากถังของ Neutralization นะครับ เป็นกรดมากนะครับ ควรใช้ของ chalk lime นะครับ แล้วก็หรือ caustic soda นะครับ หรือ soda ash นะครับ อาจใช้ limestone bed ที่ upstream หรือ downstream หากน้ำเสียมีปริมาณกรดซัลฟิวริกมากกว่า 0.6%ไม่ควรใช้ limestone bed เพราะจะก่อให้เกิดCaSO4 นะครับ แคลเซียมซัลเฟตนะครับ สะสมบน bed ได้ทำให้การทำให้เป็นกลางไม่ได้ผลนะครับ หากน้ำเสียมีFe 3บวกนะครับ หรือ Al 3บวกนะครับ จะไปรวมตัวกับ OH ลบนะครับ เกิดเป็นตะกอนเคลือบ bed นะครับทำให้การทำให้เป็นกลางไม่ได้ผลเช่นกัน ส่วนถ้าหากถังมีค่า alkaline นะครับ ใช้ไฮโดรซัลเฟตนะครับ หรือไฮโดรคลอริก แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ถ้าไม่มีแหล่งคาร์บอนไดออกไซด์ก็มักใช้ H2SO4 นะครับ เพราะราคาถูกกว่าไฮโดรคลอริกนะ หากใช้ซึ่งมักจะจ่ายเข้าที่ก้นถังของ neutralization tank นะครับ เป็นก๊าซไปรวมกับน้ำได้ H2CO3 นะครับ ดังนั้นถ้ามีปล่อยไอเสียก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มานะครับ ใช้เป็นแหล่งกำเนิดคาร์บอนไดออกไซด์จะช่วยให้ประหยัดได้นะครับ โดยปฏิกิริยาการ neutralization ด้วยกรดและด่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นระบบควรมีการกวนผสมแบบที่ดีด้วย แล้วก็มีการติดตั้ง pH sensor ด้วยนะครับ ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็สะท้อนค่าที่แท้จริงได้ ค่า pH ที่ได้จากเซ็นเซอร์จะเป็นตัวกำหนด feed กรดและด่างนะครับ